ในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอากาศจะเริ่มเย็นสบายการจัดกิจกรรมลอยกระทงก็คึกคักอย่างที่เห็นไปแต่ถ้าเป็นทางภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฝนเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็หลายพื้นที่เริ่มเจอกับน้ำท่วมแล้วให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศของสะพานแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชุมพรหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ครับ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นสะพานนะ
ค่ะ
แต่มองเผินๆเหมือนเป็น
ไม่เห็นเลย อา
คลองเหมือนเป็นเส้นทางน้ำไปแล้วสะพานเนี่ยครับโอ้โหถูกพัดไปแล้วครับเป็นสะพานข้ามคลองหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งคาวัดอำเภอละแมที่ชุมพรนะครับถูกน้ำกัดเซาะจนขาดตอนนี้ไม่สามารถสัญจรได้แล้วครับ แล้วก็บริเวณท่อระบายน้ำคอนกรีตข้ามคลองหมู่ที่สิบหกก็ถูกน้ำกัดเซาะเสียหายไม่สามารถสัญจรได้แล้วเช่นกัน นายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วท่ามกลางฝนที่ยังคงตกลงมาเป็นระยะในอำเภอทุ่งตะโกอำเภอหลังสวนและแม่แล้วก็ที่พะโต๊ะครับ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดชุมพรได้ประกาศเตือนภัยในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่ม บริเวณอ่าวไทยก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรเลยนะครับ ขยับลงไปที่จังหวัดพัทลุงครับจุดนี้คือชาวบ้านที่เขาอยู่ในอำเภอปากพยูน ชาวบ้านที่ปากพยูนเองเขาบอกว่าต้องเจอน้ำท่วมหนักกันมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ลุ่มด้วยเพราะว่าอยู่ติดกับทะเลสาบสงขลานะครับปรากฏว่ามีภาพหนึ่งที่นักข่าวไปเจอชาวบ้านเขาบอกว่าต้องมีการแห่กฐินท่ามกลางสภาพน้ำท่วมขังด้วยนะครับขณะที่ชาวบ้านในตำบลรางหมู่อำเภอเมืองกว่าสามร้อยครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมสูง สี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรชาวบ้านก็บอกว่าทรัพย์สินเสียหายครับเพราะว่าเก็บข้าวของไม่ทันน้ำท่วมค่อนข้างเร็ว เนี่ยครับ น่าจะเป็นการแห่กฐินนะครับช่วง วันที่ผ่านมา
ค่ะ
คงจะรอให้พ้นลอยกระทงไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องแห่ทั้งๆที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่แล้วก็เจอน้ำท่วม
ค่ะ เลยวันแล้ว
ที่พัทลุงรายงานว่าตอนนี้มีน้ำท่วมห้าอำเภอครับคืออำเภอเมืองควนขนุนเขาชัยสนแล้วก็บางแก้วและอำเภอปากพยูนก็มีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังนะครับจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้เลย ข้ามไปดูที่จังหวัดตรังอยู่ใกล้กับพัทลุงนะครับ นายธนิตอยู่ทองผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังสั่งการเจ้าหน้าที่ให้สำรวจปริมาณน้ำตามสถานีวัดน้ำตามลำคลองต่างๆโดยเฉพาะสถานีวัดน้ำแม่น้ำตรังพบว่าตอนนี้ยังสามารถรองรับน้ำได้อีกมากนะครับแต่จุดที่น่ากังวลก็คือน้ำที่ท่วมอำเภอทุ่งสงที่นครศรีธรรมราชก็จะไหลมารวมกับแม่น้ำตรังที่อำเภอรัศดาครับ ก็มีคำเตือนถึงคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตรัง โดยเฉพาะในอำเภอรัศดา อำเภอห้วยยอด และอำเภอเมือง ให้คอยสังเกตน้ำที่ไหลเพิ่มขึ้นหรือไม่ ถ้าน้ำเพิ่มสูงขึ้นให้อพยพสิ่งของไปอยู่ในที่ปลอดภัยครับ ผลกระทบเรื่องฝนก็ยังส่งผลกระทบต่อชาวประมงด้วยนะครับ นี่เป็นภาพของเรือประมงพาณิชย์กว่า สามสิบ ลำ ที่ต้องจอดเทียบท่าบริเวณท่าเรือประมงตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ เพราะไม่สามารถออกทะเลไปจับจับสัตว์น้ำได้ต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้ว เนื่องจากคลื่นลมแรงค่อนข้างหนักทีเดียวครับ ลูกเรือก็ต้องใช้เวลาว่างซ่อมแซมเรือประมง เครื่องไม้เครื่องมือ และจะออกทะเลครั้งหลังจากคลื่นลมสงบ ทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนต่อเนื่องจนถึงวันนี้แหละครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและในพื้นที่ลุ่มครับ